คนมาพร้อมกับธงมงคลนะเจ้า
เปิ้ลมรณานุสติ นึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลา
ตายอยู่ตลอดเวลา อันนี้ถ้าจากธรรมเนียมล้านนาเพื่อฮ้องว่าธงตุงค่าคิงนะเจ้า
ตุงค่าคิง
ครบพื้นสีที่เลยเจ้าสีที่เลย แล้วก็อัสดางคประดิษฐ์แบบนอนแบบนอนแบบนอนกราบแบบนอนด้วย
บ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันตันสมัย จะไปตั้งใดมีสี่ล้อหน่อย แต่ก่อนแต่หลังไปไหนก็จ้อยปากันเตียวดอยเต่าล้มปิตามารดาเล่ากันซนๆปากันบ่พ้นเตียวดิน มาสมัยนี้รับเด็กลูกกินเจ้าจะขี่เครื่องบินไปตานกฐินวัดปงสนุกก็ได้ สวัสดีเจ้า ชื่อน้องคำแดงเสงลาเด้อเจ้า สาวน้ำมนต์คนเกาะคาเจ้า ในน้ำมีป่าในนามีข้าวในกระเป๋าสตางค์กระเทยเท่ามีแบงค์ปันเด้อเจ้า ขอบคุณเจ้า
สีชมพูหวานเหมือนว่ามาจากเกาะคาโฮงงานน้ำตาลนะเจ้านะ
สาวโฮงงานน้ำตาลนะเจ้า
มันหวาน
จวก
จวกหวานจะอี้เนาะ
ศรัทธาวัดน้ำผึ้งชาวไร่อ้อยนะเจ้า
น้ำผึ้งชาวไร่อ้อยนะคะ ต่อไปนะเจ้าหมายเลข 10 นะเจ้า เวทีมิสยูนิเวิร์ส